ครับสวัสดี FC Eka Channel ทุกท่านครับ วันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ จากวันนี้จนถึงวันที่เปิดฤดูกาลครับ 1 เดือนพอดีเป๊ะเลย ก็เราจะมาคุยกันสำหรับประเด็นก่อน ศึกการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกมันมีอะไรที่น่าสนใจ และผมคัดมาเนื้อเนื้อเน้นๆ 12 ข้อที่จะเกิดขึ้นและทำให้สาวก หรือว่าแฟนบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หัวใจพองโตนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันในคลิปนี้ ฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ส่งคอมเมนต์เข้ามาเหมือนเช่นเคยครับ ใครไม่เคยกด sub ติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน กด See First เพื่อเห็นก่อนและชื่นชอบในเรื่องของผลงาน ชื่นชอบกันในเรื่องของการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel ครับกราบขอบพระคุณทุกการติดตามครับ ว่ากันถึงเรื่องของพรีเมียร์ลีกครับเหลืออีกแค่เดือนเดียวเท่านั้นพรีเมียร์ลีกจะเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่นะครับซึ่งเรารอวันนั้นแน่นอน เพราะว่าฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนั้นมีความเข้มข้นในแต่ละปี แต่เขาว่ากันว่าในฤดูกาลนี้ครับจะเป็นฤดูกาลที่สนุกกว่าหลายๆ ปีที่ผ่านมาครับ และนี่คือ 12 สิ่งที่จะเกิดขึ้น และทำให้แฟนบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ หัวใจพองโตกันไปตามๆกันครับ ข้อแรกก่อนเลย การแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นที่จะถึงนี้ มีความสูสี มีความเข้มข้นมากกว่าทุกๆปีครับ ปีที่แล้วแมนซิตี้ทำได้ครับเป๊ป กูเดล่ากับลูกทีมทำได้สำเร็จ คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่นะครับ เป็นการคว้าแชมป์ลีกสูงสุด 3 จาก 4 ปีหลังสุด หลุดเพียงแค่ในปีที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ นั่นคือเครื่องตอกย้ำว่าแมนซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งเพียงใด และพวกเขาก็เป็นเต็งหนึ่งมาโดยตลอดครับ แม้ว่าในซีซั่นล่าสุดนะครับซิตี้จะทำแต้มห่างจากอันดับ 2 อย่างแมนยูไนเต็ดนะครับ 12 คะแนน ทีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูล 17 คะแนน แต่เขาว่ากันว่าฤดูกาลนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น ในขณะที่ซิตี้นะครับกำลังควานหาอีก 2 ตำแหน่ง แบ็กซ้าย 1 ตัวรุก 1 เพื่อที่จะเสริมทัพในขุมกำลังเชิงลึกนะครับ แต่ทีมอื่นๆนะครับก็กำลังทำงานอย่างขมักเขม้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแมนยูแมนยูนี่ก็ได้เซดอนซันโชมาแล้ว รอได้ราฟาเอลวาราน และอาจจะมีกองกลางตัวรับสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นตัวเลือกในแผงกองกลางในเชิงรับนะฮะ เป็นกองกลางตัวรับที่ ซื้อมาแล้วใช้งานได้เลย อาจจะเป็นดีแคนไรส์ก็ได้ แล้วก็รวมไปถึงแบ็คขวานะครับที่จะเข้ามาเป็นตัว backup แล้วก็คอยแย่งตำแหน่งกับอารอนวานบิสซาก้านะครับ ส่วนเชลซีแชมป์ยุโรปนะครับภายใต้การคุมทีมของโทมัสทูเคิลก็ประมาทไม่ได้เลยครับ เพราะว่าเชลซีเองมีขุมกำลังที่ดี มีกุนซือที่ใช่ มีแท็กติกและก็แนวทางที่ถูกต้อง เติมคุณภาพอีกนิดนึงครับ บอกเลยว่าเชลซี ไปยาวๆ แน่ๆสำหรับการลุ้นแชมป์จนกระทั่งนัดสุดท้าย หรือว่าจะเป็นทางลิเวอร์พูลครับ ที่ปีนี้จะดีขึ้นกว่าปีก่อน ปีก่อนโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างสะบักสะบอม แต่ยังสามารถพาตัวเองจบ top four ได้ แต่ปีนี้ ตัวที่เจ็บไปเริ่มที่จะหายเจ็บกลับมา และมีการเสริมทัพอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้มาเลยทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลน่าจะดูดีขึ้น รวมไปถึงเลสเตอร์นะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเลสเตอร์อาจจะเป็นม้ามืดในการที่จะแย่งแชมป์ด้วย เพราะว่าที่ผ่านมานั้นมีการเสริมทัพอย่างได้ใจแฟนๆ เป็นการเกาถูกที่คัน ทั้งตำแหน่งของ แดนกลางและกองหน้าอย่างพัสสันดาก้านะครับนี่คือความเข้มข้น ความสูสีคู่คี่ในเรื่องของการแย่งแชมป์นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตามองในข้อแรกครับ ข้อที่ 2 เจดอนซานโชจะเข้ามาสร้าง Impact ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับ เจดอนซานโชย้ายเข้ามาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับค่าตัว 73 ล้านปอนด์เป็นนักเตะที่แมนยูต้องการจะได้มาตั้งแต่ซัมเมอร์ที่แล้ว และเป็นนักเตะที่แมนยูขาดแคลนอยู่พอดี เป็นตำแหน่งที่แมนยูจะต้องเสริมต้องเติมสุดท้ายพวกเขาทำได้ นั่นคือปีกขวา เท่านั้นไม่พอนะครับเจดอนซานโชยังสามารถเล่นในทุกตำแหน่งในแผงตัวรุกนะครับไม่ว่าจะเป็นขวาซ้ายกองกลางตัวรุก หรือจะเป็นกองหน้า false nine เล่นได้หมดเลย ก็จะเติมเต็มศักยภาพในแง่บวกให้กับทางแมนยูไนเต็ดนะครับในเรื่องของเกมรุกนะฮะมีตัวที่สร้างสรรค์มีตัวที่จะเข้ามาเติมมิติและก็จินตนาการของการเล่นให้กับทางยูไนเต็ดครับตัวลากเลื้อยการเลี้ยงกินตัวการ cross จากทางด้านริมเส้น การเปิดบอลการยิงประตูเจดอนซานโชมีคุณภาพแบบนั้น และผนึกกำลังร่วมกับบรูโน่แฟร์นันด์สเอเดสันกาวานี่ปอลป็อกบา กรีนวูดเรียกได้ว่าตัวรุกของแมนยูดูดีขึ้น และก็น่าจะทำให้โอเลกุนนาร์โซชา มีลุ้นครับ ในการที่จะหยิบจับ trophy major ครั้งแรกของตัวเอง ในฐานะกุนซือของปีศาจแดงได้เลย ข้อที่ 3 ครับ คุณภาพในเชิงบวกของเชลซีจะแข็งแกร่งกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วเชลซีเกือบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ เกือบจะเป็นฤดูกาลที่ว่างเปล่า เป็นซีซั่นที่แสนเศร้า เพราะว่าภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดนั้น ไร้ความสม่ำเสมอ ตอนที่แลมพาร์ดออกจากทีมไป เชลซีอันดับอยู่ที่กลางตาราง แต่พอเข้ามาของโทมัสทูเคิลมีการติดตั้งระบบหลัง 3 ปรับปรุงแต่งจนกระทั่งกลายเป็นเชลซีที่มีความสมดุลและก็ลงตัว สุดท้ายพวกเขาพาตัวเองจากกลางตารางขึ้นไปจบ top four ได้ และยังเป็นการคว้าแชมป์ฟุตบอลยุโรปอย่างยิ่งใหญ่ด้วย นั่นทำให้เชลซีเป็นทีมที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจบ top four การคว้าแชมป์ยุโรปทำให้เสี่ยหมีโรมันอับราโมวิชค่อนข้างที่จะเชื่อมั่นในตัวโทมัสทูเคิลมั่นใจในแนวทางของทูเคิลอย่างเต็มที่ และเขาเองก็เปิดไฟเขียวนะครับในการเสริมทัพในครั้งนี้ทูเคิลอยากได้ใคร ถ้าเป็นคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้จะเข้ามาเติมเต็ม ยกระดับการเล่นให้กับเชลซีได้เสี่ยหมีพร้อมที่จะเปิดไฟเขียวได้ทันที ว่ากันว่าคนคนนั้นจะเป็นเออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์และอาจจะเป็นดีแคนไรส์ในตำแหน่งกองกลางตัวรับด้วยนะครับเป็นอีก 2 ตำแหน่งที่เชลซีจะมีการเสริมทัพ และถ้าเป็นแบบนั้นนะครับทำให้เชลซีมีความน่ากลัวมากขึ้น ประกอบกับระบบการเล่นต่างๆโทมัสทูเคิล สามารถทำให้ลูกทีมทุกคนเชื่อในแนวทางของเขา ลูกน้องทุกคนตอบโจทย์ความต้องการของเจ้านาย และยิ่งถ้าโทมัสทูเคิลสามารถทำให้ไคฮาเวสกับติโมแวร์เนอร์กลับมา peak เหมือนเดิมได้เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเชลซีน่ากลัวสุดๆครับ ข้อที่ 4 ครับลิเวอร์พูลยังเป็นทีมที่น่ากลัวและจะลุ้นแชมป์ไปแบบตลอดรอดฝั่งครับซีซั่นที่แล้วลิเวอร์พูลประสบปัญหาเยอะแยะมากมายโดยการบาดเจ็บพุ่งชนจนแบบสะบักสะบอมครับยังดีที่ว่ากลับมาได้ทันในช่วงท้ายปลายฤดูกาลแล้วก็จบ top four ได้สำเร็จนะครับโดยที่เจอร์เก้นคล็อปต้องได้รับเครดิตเลยนะครับเพราะว่าเขาทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นทีมแพ้ยาก10 นัดในช่วงณเวลานั้นพวกเขาไม่แพ้เลยแล้วก็ชนะไปถึง8 เกม ซัมเมอร์นี้เราได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวที่เจ็บไปยาวๆอย่างเฟอร์กิลฟันไดกลับมาวิ่งลงซ้อมอะไรได้แล้วนะครับแล้วก็การเข้ามาของอิบราฮิมาโกนาเต้มันเลยทำให้บรรยากาศภายในทีมดูมีความตื่นเต้นดูมีความน่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นและเมื่อมองจากขุมกำลังในเชิงลึกในเรื่องของเซนเตอร์นะครับมีเฟอร์กิลฟันไดโจโกเมสอิบราฮิมาโกนาเต้โชมาติปยังมีแนสฟิลิปด้วยนะครับมันเลยทำให้ตัวเลือกของลิเวอร์พูลดูดีขึ้นและถ้าหากว่าไปได้ตัวดีๆมาอีกสัก2ตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นกองกลางแบบ box to box เหมือนจินี่วานาดุมและถ้ามันเป็นตัวที่มันระดับคุณภาพตัวที่ปังตัวที่เปรี้ยงได้เนี่ยรวมไปถึงกองหน้าสักคนหนึ่งบอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลมีพร้อมเลยสำหรับการที่จะกลับมาแย่งแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เชลซีแมนยูอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าตัวโครงสร้างตัวหลักๆ key man ยังอยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตา ข้อที่ 5 ครับจับตาแฮร์รี่เคนว่าจะเดินในทิศทางไหนครับจะอยู่กับสเปอร์ต่ออีกหนึ่งซีซั่นหรือจะย้ายไปอยู่กับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแฮร์รี่เคนปิดจ็อบในศึกยูโร 2020 ด้วยการทำประตูไป 4 ลูกครับแต่น่าเสียดายตรงที่ว่าอังกฤษไปไม่ถึงดวงดาวครับได้เพียงแค่รองแชมป์เท่านั้นแล้วเลยทำให้แฮร์รี่เคนยังไม่ได้แชมป์ในรายการเมเจอร์เลยทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติตรงนี้แหละครับต้องถามใจว่าแฮร์รี่เคนจะเอายังไงแต่ทุกคนคงทราบดีว่าความปรารถนาของแฮร์รี่เคนก็คือการย้ายทีมเพื่อที่จะไปประสบความสำเร็จในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆอยู่กับสเปอร์ต่อไปโอกาสการคว้าแชมป์ค่อนข้างน้อยประกอบกับตัวกุนซือก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอย่างนูโน่ เอสโรซานโตและตอนนี้มีแมนซิตี้ ให้ความสนใจอย่างจริงจังแต่ปัญหานะครับก็คือในเรื่องของค่าตัวมันสูงไปนิดนึงครับอยู่ที่150ล้านปอนด์ตรงนี้แมนซิตี้ก็ต้องไปคุยกับทางสเปอร์ถ้าอยากจะได้ตัวแฮร์รี่เคนว่าจะสามารถลดลงมาเหลือสัก120ได้หรือไม่มีตัวแถมได้หรือไม่อะไรก็แล้วแต่ ออปชั่นต่างๆต้องมีการคุยกันแต่ถามใจของแฮร์รี่เคนเนี่ย เขาอยากย้ายแน่ๆ และถ้าย้ายไปอยู่กับแมนซิตี้ตามที่เป็นข่าว คงไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าทีมไหนมีโอกาสที่จะเป็นแชมป์มากที่สุด ในขณะที่สเปอร์ก็ต้องไปตามหาตัวแทนที่เหมาะสมให้ได้คนนั้นอาจจะเป็นแดนนี่อิงส์หรือจะเป็นใครก็ตามทีแต่สเปอร์ต้องได้ตัวดีๆเข้ามา ข้อที่ 6 ครับนูโน่ เอสปิโรซานโตนะครับอดีตกุนซือของวูฟ กุนซือคนปัจจุบันของสเปอร์จะต้องพิสูจน์ให้ทุกคนในทีมสเปอร์ได้เห็นว่าเขาเจ๋งจริงครับเริ่มจากในช่วง pre-season เพราะว่าเขามาแบบมีเครื่องหมายคำถามติดตัวครับอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าสเปอร์ list รายชื่อหรือว่ามีแคนดิเดตหลายคนมากครับตัวระดับท็อปมากมายแต่แคล้วคลาดกันไปหมดเลยจนกระทั่งมาลงตัวกับนูโน่ เอสปิโรซานโต ซึ่งน่าจะเป็นอันดับที่ 10 อันดับที่ 9สำหรับในตัวเลือกของสเปอร์ในเวลานั้นครับแน่นอนครับงานหรือว่าการบ้านของเขาอย่างแรกการโน้มน้าวจิตใจของแฮร์รี่เคน 2. การนำเสนอโปรเจกต์ที่น่าสนใจให้กับบรรดา key man คนอื่นๆอย่างปีแอร์มีฮอยเบียกหรือว่าจะเป็นซนฮึงมินหรือว่าจะเป็นรายอื่นๆ 3. การติดตั้งระบบ เพื่อที่จะให้สเปอร์กลับมาแข็งแกร่งให้มากกว่าเดิมและ 4. การเสริมทัพซื้อตัวให้แบบโดนใจเพื่อให้ทุกคนมั่นใจว่าสเปอร์ในปีหน้าจะกลับมาอย่างน้อยๆต้องได้ top 4ข้อที่ 7 ครับ อาร์เซนอลจะเดินไปในทิศทางไหน จะได้ลุ้น top 4หรือไม่หรือจะเอาแค่ยูโรปาลีกเหมือนเดิม อาร์เซนอลในซีซั่นล่าสุดนะครับพวกเขาพลาดในการลุ้นโควต้ายุโรปเป็นครั้งแรกในรอบ 25 ปีมาเลยทำให้ปีนี้นะครับอาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเคลอาร์เตต้าต้องพิสูจน์เองหนักหน่วงครับและเราคงได้เห็นว่าในเรื่องของความเคลื่อนไหวตลาดซื้อขายอาร์เซนอลดูจะมีความคึกคักเป็นอย่างมากเรื่องของตัวกองหลังแบ็กซ้ายกองกลางตัวรุกหรือว่าจะเป็นกองหน้า อีกหนึ่งเนื้องานของมิเคลอาร์เตต้าก็คือการดึงศักยภาพของเปียร์เอมริกโอบาเมยองให้กลับมาเหมือนเดิมเพราะว่าซีซั่นที่แล้วโอบาเมยองโอ้โหฟอร์ม drop อย่างน่าเกลียดยิงประตูไปเพียงแค่10ลูกเท่านั้นและรวมไปถึงการเรียกความมั่นใจบุโยซาก้าให้กลับคืนมาดั่งเดิมเพราะว่าซาก้าเองก็เพิ่งจะยิงจุดโทษพลาดจิตใจเขาอ่อนแอแน่นอนตรงนี้มิเกลอาร์เตต้าต้องทำยังไงในการดึงศักยภาพของตัวซาก้าให้กลับมาใช้งานได้อย่างถูกต้องจะเป็นเอมิลสมิธโรการวางตำแหน่งของกองกลาง การติดตั้งระบบการเล่นนู่นนี่นั่นทุกอย่างอาร์เตต้าต้องพิสูจน์แล้วนะครับข้อที่ 8 ครับบทพิสูจน์ของผู้จัดการทีมครับไม่ใช่แค่สเปอร์เท่านั้นนะครับที่เปลี่ยนตัวกุนซือยังมีอีกหลายทีมครับอย่างเช่นเอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของราฟาเบนิเตสตอนนี้ เบนิเตสทำงานอย่างเต็มที่มากๆนะครับในช่วง pre-season เพื่อที่จะทำให้ทุกคนประทับใจในตัวเขาสิ่งที่เขากำลังเดินงานอยู่ก็คือในเรื่องของแท็กติกที่เขาวางเอาไว้ แล้วก็ต้องทำให้ตัวทีมของเขาในที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ให้มันกลมกลืนแล้วก็กลมเกลียวให้ได้รวมไปถึงการคว้าตัวในแต่ละตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นเซนเตอร์จะเอาใครเห็นว่าจะไปเอาคาริดูคูลิบาลีมาจากนาโปลีจะไปเอาเคิร์สซูมามาจากเชลซีแล้วก็จะขายทางด้านโยรี่มีน่าที่เขาคิดว่าไม่น่าจะตอบโจทย์แล้วเชื่องช้าเกินไป แบ็คขวานะครับมีดุมฟรีสจากฮอลแลนด์นะครับรวมไปถึงพวกแม็กซ์แอรอนจากโนซิตี้เขาต้องการที่จะทำให้แนวรับเนี่ยแข็งแกร่งก่อนเป็นอันดับแรก เมื่อโครงสร้างสำคัญแข็งแกร่ง ส่วนอื่นๆก็จะดีตาม ตรงนี้น่าสนใจมากสำหรับเนื้องานของราฟาเบนิเตสรวมไปถึงแพทริกวิเอร่าอดีตกุนซือของนิสที่เข้ามาจับงานคริสตัลพาเลสตอนนี้นะครับแน่นอนคำถามในตัวของแพทริกวิเอร่าว่าจะไหวหรือเปล่า การรับไม้ต่อจากทางด้านของรอยฮอดสันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าคริสตัลพาเลสเองก็มีเป้าหมายส่วนตัวว่าอย่างน้อยๆต้องจบท็อป 10 ให้ได้ แล้วก็ต้องไปลุ้นในพื้นที่ยูโรปาลีกให้ได้ นั่นคือสิ่งที่แพทริกวิเอร่าจะต้องทำ ข้อที่ 9 ครับ จับตาน้องใหม่ที่ชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ด ปีที่แล้วนะครับเรามีน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ที่ชื่อว่าลีดส์ยูไนเต็ดครับโอ้สร้างความเซอร์ไพรส์ได้หลายต่อหลายครั้ง จบอันดับกลางตารางแบบสบายๆ ไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นเหมือนพวกเวสต์บรอมแล้วก็ฟูลแลม ปีนี้เบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะในรอบเพลย์ออฟตามพวกนอริชซิตี้ วัตฟอร์ดเข้ามา แต่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยอาจจะเป็นน้องใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าด้วยสไตล์การเล่นดูจะคล้ายๆกับทางด้านของลีดส์ตัวนักเตะเองก็มีความทะเยอทะยาน และหลายๆทีมก็ยังจับทางไม่ได้ บางทีเบรนท์ฟอร์ดอาจจะเป็นน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์ที่ทำให้หลายๆทีมต้องน้ำตาเช็ดหัวเข่าก็ได้ จับตาดูฟอร์มเบรนท์ฟอร์ดให้ดีครับ ระบบการเล่นดีเป็นน้องใหม่ที่มีความทะเยอทะยานสูงมาก และต้องการพิสูจน์ตัวเองในเวทีพรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดนะครับ วันศุกร์ที่ 13 สิงหาคม พวกเขาเจอกับอาร์เซนอล สนุกแน่นอน ข้อที่ 10 ครับ พรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่จะเป็นพรีเมียร์ลีกที่เต็มไปด้วยแฟนบอล เพราะว่าอย่างที่เราได้เห็นกันแล้วนะครับว่าในศึกยูโรที่ลอนดอนที่เวมบลีย์ทางการได้เปิดโอกาสให้แฟนบอลเนี่ยได้เข้าไปดูในสนาม ตรงนี้ครับไม่ได้เป็นการทำให้หลาย ๆ ทีมที่ได้เตะในบ้าน กลับมาได้เปรียบกว่าคู่แข่งไม่ได้เหมือนกับรอบที่ผ่านมาที่ไม่มีใครได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบ อย่างเช่นทีมที่เล่นในบ้านได้ดี มีกำลังใจจากแฟนบอลผู้เล่นคนที่ 12 อย่างลิเวอร์พูลสนามแอนฟิลด์หรือจะเป็นเวสต์แฮมหรือจะเป็นทีมไหนก็ตามทีเนี่ยจะได้เปรียบตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามีแฟนบอลคอยหนุนหลังกันเกือบเต็มความจุของสนาม น่าสนใจนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาล 2021 ถึง 22 น่าจะกลับมาตื่นเต้นมากขึ้นนะครับ อีก 2 ข้อมีอะไรครับ ข้อ 11 เจสซี่ลินการ์ดอาจจะกลับมาแจ้งเกิดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ต้องให้ความยุติธรรมกับลินการ์ดเลย เพราะว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมกับเวสต์แฮมนั้น ลินการ์ดควรจะได้รับโอกาสจากโอเลกุนนาร์โซชาเต็มๆ และในช่วงปรีซีซั่นนะครับจะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญสำหรับลินการ์ดเลย ว่าเขาเข้ากับระบบการเล่นของแมนยูไนเต็ดหรือเปล่า ซึ่งก็เชื่อว่าลินการ์ดจะได้รับโอกาสอีกครั้งหนึ่งในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะว่าตามข่าวที่ผ่านมาโซชาเองก็โปรดปรานและก็ชื่นชอบในแนวทางและก็ฝีเท้าความสามารถของลินการ์ดอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าเขาจะใช้ลินการ์ดในบทบาทไหน บทบาทเพลย์เมคเกอร์หมายเลข 10 ต่อจากบรูโน่ เฟร์นันด์สหรือไม่ หรือจะเป็นด้านซ้าย แต่ในช่วงปรีซีซั่นจะเป็นตัวพิสูจน์ครับ แต่ถ้าเขาทำไม่ได้ไม่ตอบโจทย์กันลินการ์ดเองก็จะย้ายไปอยู่ทีมอื่น ซึ่งมันมีหลายทีมอ้าแขนต้อนรับเขาอยู่แล้ว ข้อสุดท้ายนะครับจับตา เดลี่อาลีจะกลับมาแจ้งเกิดได้ครั้งหนึ่งครับหลังจากที่ฟอร์ม drop ไปแล้วก็หายไปเลยแบบไร้ร่องรอยในยุคของโชเซ่มูรินโญ่ ไม่ได้อยู่ในแผนการสร้างทีมของมูรินโญ่ในตอนที่คุมสเปอร์ และเขาก็กลายเป็นเดเล่อาลีที่ขาดความมั่นใจทั้งที่เดเล่อาลีเป็นกุญแจสำคัญของสเปอร์เมื่อ 3 ปีที่แล้วทีมชาติอังกฤษด้วยเช่นกันเมื่อเวิลด์คัพปี 2018 ที่รัสเซียน่าสนใจว่าแข้งวัย 25 ปี จะฟื้นฟูสภาพจิตใจจะเรียกฟอร์มเก่งได้ดีมากน้อยเพียงใดในช่วง pre-season เพราะว่าอะไรครับฝีเท้าความสามารถ ทักษะเทคนิคต่างๆทุกสิ่งอย่างที่เป็นฟุตบอลนั้น เดเล่อาลีไม่ได้เป็นสองรองใครครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะกลับมาได้ไหมทัศนคติเขาจะเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกมากน้อยเพียงใดตรงนี้น่าสนใจมากถ้ากลับมาบอกเลยว่า นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวผู้เล่นหน้าใหม่ผู้เล่นคนใหม่ของสเปอร์เลยก็ว่าได้นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับทางนูโน่ เอสโรซานโตด้วยในการที่จะดึงศักยภาพของตัวเดเล่อาลีให้กลับมาด้วยนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนี่เป็น12สิ่ง12ปัจจัยที่จะเกิดขึ้น และทำให้แฟนบอลอังกฤษหัวใจพองโตในฤดูกาลที่จะถึงนี้นะครับเราเจอกันในคลิปต่อไปคลิปนี้กราบขอบคุณสำหรับการติดตามครับ